ดินแดนไดโนเสาร์ไดโนซอรัสนะฮะ วันนี้อยู่ในป่าหิมพานต์นะฮะมีรางรถไฟ รถไฟวิ่งเหาะ แดนแดนแดน จึกจักจึกกระจักจึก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 จัก ปูนปูนจึกจัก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  ปูนปูน จึกจักจึกจักจึกจัก ว้าว
นี่เลยเดี๋ยวพี่โทมัสจะวิ่งให้ดูนะ
โทมัสวิ่งได้ไหม
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปแล้ว
อุ้ยพี่โทมัสจะโชว์ไดโนเสาร์เหรอ
ตกราง
อุ้ยอุ้ย
ไปได้ไหม
นี่พี่โทมัส นี่พี่โทมัสมีไฟด้วยนะ
โอ้โหวิ่งมีไฟด้วย นี่ เดี๋ยวเอาเข้ารางก่อนนะไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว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  โอ้โหสงสัยรางไม่ดีนะครับ
พื้นไม่เรียบแน่นอนเลยพี่โทมัสก็เลยไปไม่ได้เดี๋ยวเอาลูกต่อ
พื้นไม่เรียบเป็นพื้นหญ้านะครับมันก็เลย ไม่เสมอกันเลยทำให้ เจ้ารถไฟเราวิ่งไม่ได้ จึกจักจึกจักจึกจักปูนปูนจึกจักจึกจักจึกจัก ปูนปูน รางอยู่ไหน โอเค ไปไม่ได้นะฮะไดโนเสาร์ยืนขวางล้มไปซะแล้ว
พี่โทมัสจะขี่ช้างแล้วนะ
ขี่ช้างเลยเหรอ โซมัส นี่โอ้ยวิ่งบนหลังควายหลังช้าง เป็นไงโอเคสวัสดีครับ วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ครับ